สดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเราจะพามาชมที่ดิน เลียบคลองสิบนะคะหนองเสือปทุมธานีค่ะอยู่ช่วงกิโลเมตรที่ ยี่สิบ นะคะอยู่ติดถนนปทสามศูนย์สองเจ็ดค่ะ นี่นะคะเป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะจากถนนรังสิตนครนายกนะคะใช้เส้นปทสามสองหกหนึ่งนะคะ ข้ามสะพานศิริวงศ์มานะคะเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะก็จะพบที่ดินแปลงนี้นะคะที่เราประกาศขายค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะเนื้อที่สองไร่ค่ะ ขายเหมา สามจุดแปด ล้านบาทค่ะ สนใจนะคะติดต่อคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ถ้าสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยค่ะสนใจนัดชมที่ดินได้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินนะคะมีลำรางด้านข้างด้วยนะคะ ที่ดินค่ะเหมาะสำหรับการทำธุรกิจต่างๆนะคะหรือที่ดินแนวสวนเกษตรก็เหมาะค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะและชื่นชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ รีบทักเข้ามาด่วนเลยค่ะ ที่ดินนะคะเนื้อที่สองไร่นะคะมีหนึ่งโฉนดค่ะโฉนดพร้อมโอนนะคะ ขายสดเท่านั้นนะคะสนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะคะ ที่ดินแบบนี้หายากแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าแปลงที่ดินจริงๆเลยนะคะ พื้นที่สวยค่ะ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามนะคะจรดกับด้านหลังแปลงด้านนู้นนะคะที่มีเสาไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าใครจะทำธุรกิจอะไร หรือจะซื้อไว้ทำสวนเกษตร หรือจะทำธุรกิจอะไรนะคะก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะย้ำอีกครั้งค่ะเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะลมพัดเย็นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราให้ดูกันชัดๆนะคะ เนี่ยค่ะหลักเขตเห็นไหมคะ สนใจนะคะรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยค่ะสวัสดีค่ะ